ต่อไปแบบฝึกหัด 6.1 หน้า 35 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เขียนรูปตามข้อกำหนด มีข้อกำหนดมาให้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เส้นตรง AB ตัดกับเส้นตรง MN ที่จุด G นักเรียนสังเกตสัญลักษณ์นะคะ มีหัวลูกศรสองข้าง ซึ่งก็คือเส้นตรง ดังนั้นถ้าเราเขียนรูป เราก็จะเขียนให้เหมือนกับสัญลักษณ์นะคะ ตัวอย่างค่ะ สร้างเส้นตรง AB ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่าเส้นตรง AB ตัดกับเส้นตรง MN ต่อไปแล้วก็สร้างเส้นตรง MN ให้ตัดกับเส้นตรง AB นะคะตัดกันที่จุด G ดังนั้นนะคะ จุด G ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ จุด C อยู่บนส่วนของเส้นตรง ST และส่วนของเส้นตรง GH ผ่านจุด C มีรูปส่วนของเส้นตรง ST มาให้นะคะ เราก็จะวาดส่วนของเส้นตรง GH โดยมีจุด C อยู่บนส่วนของเส้นตรง ST และส่วนของเส้นตรง GH ดังนั้นจุด C จะอยู่ตรงนี้นะคะ และส่วนของเส้นตรง GH ก็ผ่านจุด C เช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ลากเส้นตรง AB ให้ตัดเส้นตรง PQ และเส้นตรง RS ที่จุด X และจุด Y ตามลำดับ มีรูปเส้นตรง PQ มาให้นะคะ และเส้นตรง RS ต่อไปนะคะ เราก็จะลากเส้นตรง AB ให้ตัดกับเส้นตรง PQ และเส้นตรง RS เป็นเส้นตรง AB นะคะ ตัดกับเส้นตรง PQ และเส้นตรง RS ที่จุด X และจุด Y ตามลำดับนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะได้เป็นจุด X จุด Y แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ เขียนมุม FGH ให้มีขนาด 115 องศา นักเรียนใช้ protractor ในการสร้างมุมนะคะ ตัวอย่างค่ะ สร้างให้มีขนาด 115 องศานะคะ จุดยอดมุมคือจุด G นะคะ ก็จะได้เป็นมุม F G H